ภูมิปัญญา OTOP ไทย สู้ภัยโควิด สิบเก้า โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ไทย เพื่อสู้ภัยสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ กลุ่มปากหม้อคนปากน้ำโพ ผลิตภัณฑ์ขนมปากหม้อ สาคูไส้ถั่ว
Wow!
ประวัติความเป็นมา ข้าวเกรียบปากหม้อ เมนูของว่างที่เกิดจากภูมิปัญญาคนไทยสมัยก่อน ทำจากแป้ง ห่อหุ้มไส้ชนิดต่างๆ อยู่ด้านใน เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ คุณบังอร จุมลี ได้นำภูมิปัญญาด้านทำขนมไทย จากคุณยายที่ทำขนมไทยมามากกว่า สามสิบ ปี มาประยุกต์ใช้
Okay.
โดยเริ่มต้นด้วยการทำไส้ถั่ว แป้งขาว ซึ่งเป็นสูตรโบราณ นำมาต่อยอดเพิ่มสูตรไส้กุ้ยช่าย หน่อไม้ ปากหม้อยวน และเพิ่มสีสันให้กับขนมด้วยสีใบเตย สีดอกอัญชัน ซึ่งเป็นสีธรรมชาติ ผสมผสานกับสูตรพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์ รสชาติเฉพาะตัว ที่ไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะ
Wow!
ต่อมาในส่วนของอัตลักษณ์ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ ได้ใช้สีธรรมชาติ สูตรพิเศษเฉพาะตัว ที่สืบทอดกันมามากกว่า สามสิบ ปี
Wow!
ในส่วนของความสัมพันธ์กับชุมชนนั้น ได้ซื้อและใช้วัตถุดิบในชุมชน เพื่อสนับสนุนเกษตรกรในชุมชน ทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
Wow!
ในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนั้น ได้แก่ หนึ่ง แป้งข้าวเกรียบปากหม้อ สอง สีธรรมชาติจากแครอท อัญชัน ใบเตย
Okay.
สาม ไส้ต่างๆตามชอบ เช่น ไส้ถั่ว ไส้กุ้ยช่าย ไส้หน่อไม้ สี่
Wow!
น้ำมันกระเทียมเจียว ต่อไปเราไปดูในส่วนของขั้นตอนการผลิตกันเลยค่ะ
Okay.
ในส่วนของรูปแบบการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ก่อนพัฒนานั้น ได้ใช้แป้งข้าวเกรียบปากหม้อ โดยไม่ได้ผสมสีใดๆ หลังพัฒนา ได้ใช้สีธรรมชาติในการสร้างสีสัน ให้อาหารดูน่ารับประทานมากขึ้น
Okay.
และยังมีคุณประโยชน์จากวัตถุดิบธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ต่อมาในส่วนของรูปแบบการพัฒนาผลิตภัณฑ์นั้น ก่อนพัฒนา ฉลากสินค้ายังไม่มีความโดดเด่น รายละเอียดช่องทางการติดต่อยังไม่ครอบคลุมครบถ้วน หลังพัฒนาได้ออกแบบบรรจุภัณฑ์เป็นถุงหูหิ้ว เพิ่มความโดดเด่น มีเอกลักษณ์ และมีรายละเอียดช่องทางการติดต่อชัดเจนครบถ้วนค่ะ
Wow.
ในส่วนของช่องทางการจัดจำหน่าย ปากหม้อคนปากน้ำโพ รับจัดเซตเป็นกล่อง งานจัดเลี้ยง งานประชุมต่างๆ สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยค่ะ
Okay.